สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้น้องแป้งนะคะ ก็วันนี้เนี่ยถ่ายคลิปสายนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเที่ยงแล้วนะคะ คือตอนนี้เนี่ยก็ เอ่อ จะไปดูคนที่มาพรวนดินสวนถั่วนะคะ ว่าตอนนี้เป็นไปยังไงแล้วนะคะ ก็จะอัปเดตชีวิตซีรีส์ของน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะ คือตอนนี้เนี่ยก็เตรียมตัวนะคะ เพราะว่าเช้านี้เนี่ยตื่นมาเนี่ยฝนตกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคนที่เราให้เขาไปทำเนี่ย เอ่อ เขาไป ไหมแล้วก็คือยังไงนะคะ ก็อยากจะไปดูนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ในกระเป๋าเนี่ย คนไม่เหมาะกับคนไปนาเลยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ถ่ายทำคลิปนะคะ เป็นแบตเตอรี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบจะต้องใส่รองเท้าบูทแบบนี้ไปด้วยเนาะ เพราะว่าขี้ดินมันจะแฉะมากแน่ๆเลย อ่า เดี๋ยว น้องแป้งจะเอาเข้าไปส่ง ด้วยนะคะ เอ่อ แบบเมนูบ้านๆนะคะ คนที่นี่ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะคะ เวลาไป ไปสวนไปไร่ไปนาอย่างเงี้ย ก็ ทำอะไรกินก็มันอร่อยอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเลยค่ะ โอ้โห ขับรถมีคาดด้วยนะ
ได้ทีไหนนะ
ไหลวะเมน่ะนะ
ก็ทิ้ง
ตลกแล้ว ทำไมคือจะต้องหิ้วอันนี้ไปด้วยนะคะ อะไรวะเนี่ย มั่นใจว่า มั่นใจนะ ไป มั่นใจนะ
แต่ละร้อยแกโอ้โห
ว้า ติดเลย
พี่ล่ะก็ไหน
ติดอีกแล้ว ลงอ่ะ อ้า ว้ายแม่ เออลงกันใส่กี่สิมเนี่ย
ไรอะที่ไหน
กำไมลงกันทั้งอินกันใส่ใส่
เออ
กำกำกำ กำกำกำทั้งกันเออหนึ่งสองสามสี่เออ โอ้ยเดี๋ยวหมวกจะปลิวนะคะ ไปถึงนาก่อนค่อยใส่ ไปส่งข้าวจ้า คือวันนี้ฝนตกด้วยนะ เอ่อทำไมปีนี้ไม่มาทำเองล่ะคะเนาะ ก็ก็คือแบบว่าเอ่อต้องทำหลายที่เนาะแล้วก็ต้องต้องการเอ่อผู้ช่วยนิดนึงประมาณเนี้ย ชิลมากเลยนะคะ เวลาได้ ไปนาหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย แบบไม่ต้องซีเรียสเลยอย่างเงี้ยเนาะ โอ้จะจอดไหมเนี่ยจะจอดไหม มันจะจอดไหมเนี่ยคือแบบมันมันติดติดขัดขัดอะเนาะคือแบบเสียวมากเลยอะ ขับรถมีคลัตช์มาครั้งแรกเลยนะคะ อ๋อหนึ่งสองสาม โอ้โห คือแบบทรงโตไม่ได้อะ ทรงเจทรงเจ เออเหมือนมันจะขาดอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่ก็ยังไปต่ออยู่นะคะลุ้นกันเลยว่ามันจะไปแบบมันจะไปจอดข้างทางตรงกลางทางไหมอย่างเงี้ยอีกรอบหนึ่งละ คือแบบ สโลว์ทีหนึ่งก็กลัวมันจะขาด เสียวเสียวเสียว ดูกันยาวๆนะคะคือแบบ จากที่บ้านมาถึงที่นาเนี่ยเออยังใช้ได้อยู่ไหม หนึ่งสองสามคือ โอ้โหฝนมาทีหนึ่งก็ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยนะคะบ้านเมืองเนาะ โอ้แมวลงอุลงจอดจอดจอดโอ้แต่ อย่าสโลอย่าสโลเฮ้ยเขามาจอดอะไรข้างทางอย่างนั้นน่ะ เอ้ยไป
อยู่เลยวะ
เลยไปเมื่อกี้ละแม่แล้วเขาจอดข้างทางทำไมอะ เสียวนั่นเนี่ย
พวกก็จะตายเนี่ยเนาะ รถนี่เนาะ
แล้วแล้วรถเขาไม่หลบให้เราเหรอ
โอ้
โอ้ ตกลงรถรถนั่นน่ะไม่หลบให้เราเลยอะ คือแบบรถเขาก็ไปไม่ได้เหรอ เออก็ไปได้อยู่แล้วคนอื่นก็จะต้องอ้อมอย่างนี้ เสียวแทนจังเลย ว้าสัน ทางมันก็จะแฉะนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งขอเดินไปก็แล้วกันถ้าคุณแม่จอดทีหนึ่งสตาร์ทยากเลย นี่ก็จะเป็นของเขานะคะ ส่วนของเรานี่ไม่ได้ทำแน่เลยดูดิ คือแบบมาพวงดินไว้ได้ แม่เมื่อล่ะเดี๋ยวไปเมื่อเขาแล้ว เอออุปติมาถึงแมวป๊อไปอุก็ สองสี่สามสี่ก็ได้ก็ได้เมื่อไปด้วยไปด้วย ว้า นี่มันจะตลกไปไหม
ขี่ไอ้พวกเนี่ย
ไม่เคยขี่อ่ะ ว้า สปีดแรงเลย ไป ว้าย เสียวเสียวมาก ไม่ที่มันติดมาเมื่อกี้เนี่ยมาได้ยาวขนาดเนี้ยเพราะมันลงลงดอยมาใช่ไหมใส่เกียร์สี่เนี่ยมันก็ติดแล้ว ใครเคยขับแบบนี้บ้างเวลาขับ เสียงวาร์ปจังสมาร์เตอร์เนอะเสียงอาจจะดังนิดนึงตกใจเออ ก็ไม่ใช่คนเรียบร้อยขนาดนั้นเนาะ ลงไหม คัดมา หนึ่งสองสาม ว้าย เดี๋ยวลงกระยอนะ
ลงกันเนี่ยลงกันเนี่ย
ลงไปเมื่อกระยออ่ะ
ลงไปกับอินกันนะกำครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำกำใส่หมูกำกึดกำ กำกำอย่าไปเฮ็ดเด้อก็เขามีทั้งเด้อ
ใส่กายก็เอากำ
อุปไปกับว่าติถึงตั้งแมวเนี่ย เมื่อ หมดกันเลย เอารถนี้แบบ คือไม่ถ้าปกติถ้าคนที่ขับเปน่ะเขาก็คือแบบมันไม่ขัดขนาดนั้นหรอกนะคะปกติน้องแป้งนะคะก็ใช้รถอันนี้ขึ้นไปดูเส้นทางใหม่ก็ใช้แต่รถนี้ขึ้นเขาเลยนะคะ เนี่ย ส่วนข้างล่างเนี่ยนาของเราไม่ได้ทำเลยนะคะนี่ เขายังพงดินนั่นที่กระท่อมของเราส่วนข้างบนนู่นเลยนะคะ ขี่อ้าวเมื่อที่เรา เอาพอไม่ขี่แล้วมันติดเฉยเลย ตลกไปไหมเนี่ย ความจริงเส้นทางเส้นนี้นะคะตรงไปขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะคือถ้าเราไปตามถนนที่เขาตัดใหม่เนี่ยไปทะลุโคกหนองนาของน้องแป้งได้เลยนะคะ วันหน้าก่อนค่อยจะพาไปนะ ว่าทางมันไปลำบากแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวขอเข้าไปตรงนี้ก่อน เนี่ย เข้าไปตรงนี้ได้นะเนี่ย แป๊บนึงก่อน มาแล้วนะคะ เขาตะโกนบอกว่า ถ้าตกน้ำนี่เราจะไม่ได้กินข้าวแล้วนะความจริงเขาเป็นคนอาขานะคะแต่เขาพูดไทยใหญ่ได้นะคะนี่ ถั่วสวยงามมามากๆแล้ว คือแบบเวลาพรวนดินเนี่ยก็ถ้าฝนตกนี่ก็ทำได้อยู่นะ
ตามาเฮตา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 เฮลนะนะเขาว่าเนี่ยนายมาเฮลู อาโลตุนาปัวฮาลีลูปมามิยาปมามิยาเฮลนะก็นึกอ
ยังอภิ
น่ ตุนาปัวฮาลีลูนะ
อภิมาผูกเลยก้า
น่ปตุลอ
เออห้องอภิอภิมาผูกในฮังลีแน่
那个皮布鲁啊个真的。
ฮะ
那个皮布鲁还啥个么货？
อ๋อเฮ้ยสักก็บอกว่า
เออ
อันนี้ฮังลีเนาะ
เออ那里路对了。
เออฮังลี ฮังลีเมื่ออภิเนอะ เนาะ <laughs> ฮังลีบนเจ้ามันโย เออวะ เย้าหนำมาว่า อุ้ยอุ้ยตกตกตก
啊罗，跟你可嘛看嘛那记录呢？
อ๋อก็นึกว่าคำอะไรเกีย
老妈老爸们家。
อ่า พอตอนนี้มันอะไรกี่ข้าวเนาะ เขาบอกว่าถ้าน้องแป้งตกขั้นนาแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวนะคะเพราะน้องแป้งหิ้วข้าวมาด้วยเนี่ย นี่ก็จะพรวนดินแบบนี้นะคะเพื่อแบบให้โตให้โตเร็วนะคะเรานี่เพราะว่าเราต้อง ดูแลอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่า เราไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้ว โอ๊ยโอ๊ย กระท่อมของเรามาแล้วจ้า
แอบกระตูมค่ะ
เออ ที่นั่งยองๆชั่วคราว นี่ฝีมือ พระเอกล้านวิวของเรานะคะ โอ้ยนั่งได้สบายเลย อันนี้ก็สามารถห้อยไว้ตรงแบบ นี่ได้เลย นี่เห็นปะ แหลมเลย นะคะ ตรงนี้ก็ นั่งได้นะครับนี่ เอากับข้าวมา ร้อนมากเลย หูถั่ววันนี้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ จากวันนั้นกับวันนี้นะคะ สวยมาก อภิมขยักเข้าเด้อ มาจีนแล้วมาจีนข้าวแล้ว
เออเออเกี่ยวเออเจ้านาลีมามาที่ตลูเขากินเนี่ยยาวขมุกออกมาออกมาลู
คำ
ออกมาก็ว่าลู อ๋อแล้วก็อายุวันอ่ะไอ้พ่อ
คำ
มามาก็มูในผลมาแน่ในน่ะมาช่วยน่ะ
อภิก็มาโทรฟงมาลูก ก็วันนี้คือแบบได้เห็นบรรยากาศที่ขับมอเตอร์ไซค์กันมาเนาะแบบ ติดติดขัดขัดๆสนุกใหญ่เลยค่ะ สนุกมากเลยนะคะ หากใครชอบนะคะ แบบน้องน้องแป้งนะคะ ลุยกับคุณแม่อย่างนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณนายของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็คือแบบ เอ่อยังไงอะถ้าน้องแป้งกับคุณแม่มาพรวนดินเอ่ออย่างเนี้ยก็ก็จะต้องทิ้งงานจากที่บ้านแล้วก็ทิ้งทิ้งงานจากที่โคกหนองนาด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนคุณพ่อก็คือแบบ ต้องแบบเออไถนาหรือว่าอะไรต่างๆเนาะก็ต้องทำหลาย ๆ อย่างนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเออแบบให้คนเขามาช่วยนิดนึงอย่างเนี้ยค่ะ ถ้าใครนะคะ อยากจะมาช่วยน้องแป้งก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงอะ เออก็ต้องทำอะเนาะไม่ทำก็ไม่ได้อะค่ะ ชีวิตเนาะ แล้วก็ความชอบส่วนตัวด้วยอะค่ะที่ที่ลงมือทำแบบนี้เนาะ คือความจริงถามว่าเวลาเราทำถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์อย่างนี้เนี่ยเราสามารถไปซื้อเมล็ดของคนอื่นมาก็ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าโดยที่แบบว่าคุณพ่อนะคะก็ไม่ชอบแบบเวลากินอะไรแบบนี้ก็ไม่ชอบให้ที่มันมีแบบสารเคมีอะไรแบบนี้ก็คือแบบไม่ชอบชอบที่แบบมันเป็นธรรมชาติมากกว่าที่แบบว่าปลูกกินเองอย่างเงี้ยอย่างสวนหลังบ้านน้องแป้งเขาก็ปลูกผักไม่ว่าจะเป็นผักกาดหรือว่ายอด เอ่อ ยอดถั่วลันเตาหรือว่าจะเป็นยอดฝักแมวหรือว่าเออฟักทองหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเออที่เป็นผักที่แบบว่าเราสามารถปลูกเองได้อย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องปลูกเองกินเองอย่างเนี้ยเราก็ต้องดูแลแบบเป็นระยะระยะที่แบบเออรดน้ำพรวนดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือแบบได้กินแล้วอย่างเงี้ยก็ชอบประมาณนี้เลยนะคะ เฮ้ยคนช่วยเราก็มีอยู่สองคนนะคะเขาจะเป็นชาวอาข่าเนาะ ตอนนี้ก็คือแบบน้องแป้งก็ทำหน้าที่มาส่งกับข้าวเนาะ กับข้าวก็คือแบบว่าง่ายๆค่ะไม่ต้องซีเรียสทั้งเขาและก็ทั้งเราด้วยเนาะขอเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คือแบบอันนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงสิบนาทีแล้วนะคะทำไมไม่พักกันเนาะ ไปดูก่อน
โหลดซ้อมหน้าอย่างนี้กะ
อ่ะพี่สิบสองอันนี้ สิบสองแล้วอ๋อยาวอันนี้อ่ะ
哎，要到没嘞？这比嘛啥买的不是？
อ๋อ อ๋อ
啥的？
เขาบอกเสร็จอันนี้ก่อนนะคะเสร็จล็อกนี้เขาก็จะไปกิน
啊对，是那那那那脚皮咱们要的路的比嘛啥？
ไปสานี่ไหมเนาะ
哎，啥了那不是？比了毛呢？
နည်းနည်းပဲရှိတော့နော်
อ่า
มันจะคุบอย่างလို့မယ်
ฮาลุนตะลาได้หวังผูกก็ของมัน
อะไรแล้ว เขาบอกว่าให้เสร็จอันนี้ก่อนแล้วเขาจะไปพักกินข้าวนะคะ
ฮาลุนตะลาของผูกของมันในบ่ใหญ่อะว่ะ
ของอภีใหญ่เอาว่ะ
ของเนี่ย
เอาของพี่นั่งอ่ะ
อืม
ของพี่นั่งปลูกไว้ที่ไหน ไปมาใส่ท่าเลย
ဟိုမှာနေတယ်အမမိုက်စီပဲမှာ
อ๋อไม่ซิมาล่ะ
အထား ကြ လေအမ
做啥嘛嘞？
อ๋อ
皮皮来嘞，
အကွာမ ကြုံမလို့ဘူးလေဝါယောဂရှိတော့ မကြုံလည်းမ ဖွေးဖြစ်
库木做啥嘛嘛捞到不嘞？
เอาหมูจุดสมามันโลไว้แน่อ๋อ
捞捞来嘞，
မလို့ ဖြစ်ဟိုမလေးပိတ် ထားလေ ကြောင်း
เอเอเอเลยเนาะเอเลยเนาะ
အဲ့နဲ့မလို့လည်းမရ ဘူးလေ
一包葫芦呢？
เป็นสมา
เอาอีปอนได้หูเนาะ
哦，
ခလေး ခလေး ရှိတယ်ဆိုတော့မ လို့မရဘူးလေ
一包五十菜哦，
เอเนาะ
没糖呢，没糖呢，是五十
อันเป็นเป็นบงไส้ท่าเลย
လေဘော
菜哦，
วู้เลยปอ
以后嘛呢，
มันเล่ทลายดอตเทมาโอ้โ
那那没卡路呢，
တထဲမ မဟုတ်
ห
好搞哦，加油呢，哦这些。
ပါ စိုက်ထားအခု အမဟာအပွေးပွေးကိုပြီ
ไอ้บอเนาะ อะเปียวตะปอนเนี่ยบอเนาะ
အပွေးပွေးကိုပြီ
อ๋อปิ้งกงพี่เนาะ
မဆိုင်လည်းမ ရောက်လေခလေးတော့ရမေဆိုတော့လေမရ တော့ဘူး လေကျိုး
เอเลยเนาะคาเลต้องยาวเนาะเออ
ကျိုးစား ရမယ်လေ
ခလေးလာပြ ခေါ်တယ်လေခလေး
ฮะ
ခလေးဒီမှာရနုမထားတာမ စင်းမမ ထားချင်လို့လေ
อ่า
မနေ့ပြဆန် နေလို့လေ
เออ แม่แผ่นสนีอ๋อตีเยเต้าจานนี่เลยเนาะ
အဲ အဲ့နာ အဲ့နာမရဒီမှာဟိုဖြစ်တယ်လေ
ကနေ့တရားပါတယ်လေဟိုကြောတယ်
อืม
တော့ချီရတယ်လေမနေ့ပြဆွေ
มันได้เพียนมันได้เพียนคอลาเลยยะเลยที่มาละซ้อเลยยะเลย
ဆန်နေလေ
အေး
เนาะ
ရတယ်အဲ့ နဲ့
เลยมาเลยมาซ้อเปียวได้เลยเนาะ
ဟုတ်တယ်
你说他们哈不，打包嘛，可多边那都抓的都记得嘞，
เออ
မဘူး ခလေးချောင်းဟွာဖြစ်
牛啊牛。
อพี่นอกย တောင်ပေါ်လိုက်ခဲ့မယ်တော့ကြည့်မယ်
လို့ကြောင်း ဖြစ်လို့ လာ ခဲလေအမစမလာလေ
抓来你，
ဟိုမိုင်း စမလား
ချေလေ
你都过，你的过钱到来嘞？
မစင်း နဲ့ကျွန်တော် တက်တယ် အမ
ဟာလာပါလီဆိုင်ထားတီတီရပဲနော်
ဘဲပိုးလဲဆိုင်မြေဘဲ လဲဆိုင် ပြောင်းဘူး
那咪得啦，
ဟမ်
လဲဆိုင်
你的过了的钱到到几来号嘛？西了八岁二楼楼来多啊，
ဟာလာ
那စီပွဲ လေ
哎，二楼到几来？
အခု ချလာပိုင်း
卡不他比那边
အဲ
ခု နလာပိုင်းရှစ်လာပိုင်း
啦嘞，
အဲဒါ စီပွဲ
အိုးနောက်ထပ် နလာတော့မယ်
哎，到那，
အဖေအဖေလာခေါ်ပြီးတော့မယ်
表面的表，
အဲအဲ
အေးအဖေနဲ့လာပြီးတော့ပြော
啊表的，
ก็ให้กินข้าวพักตีขนาดผี
嗯。
เขาบอกว่าถ้ามีงานอะไรกิจกรรมอะไรแบบประเพณีของเขาเขาก็จะชวนเราไปนะคะ
ဟုတ်တယ်ဒါ စီပွဲရှိ တယ်အမတို့ စီမှာလေ လာလေကြည့်လေလာလေဖူအောင်လေ
เอเลนอมาเนาะตามเลยใจเดเลยအပျော်နဲ့ပါလေဆိုတော့ပွဲတွေပါလေ လေဆိုတော့အကတွေပါလေဆို
ဟုတ်တယ် အမကမစီ ကျောင်းနေရ လို့ မစီ ရွာနေနေနဲ့ တက်ရတယ်
ဟိုအဖွား အဖိုး နဲ့ တီးလာ ကြပြီလေ
အဖိုးကမရှိတော့လေနော်
အဖွားတေပြီလေ
အဲ
အဖွားအဖိုးအိမ်မှာလာပြီးနာ
အဲအဲအဲ
ကောတယ်လာရမ်းတယ်လေကျမရမ်း ပေးတယ်လေ အခု တီးရှိတယ်လေ
အဲ ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ် တယ် ဟာအခုတိရှိနော်ခနဲ့နော်
อืมအဖိုးလို့လေဟာခုတီးရှိတယ်
เออကောင်းတယ်ကောင်းတယ်အဖိုးကမနေ တော့
အဖိုး လည်းစိတ်ကောင်း တယ်လေ
မလို့ လည်းမရဘူးလေခလေးမွေးထားလို့
နော်
ရဖေလည်း စိတ်ကောင်းတယ် လေ
လို့ ရမှာပဲ လေအမလည်း
အဖေလဲ နော်
အမျိုးသား ပိုင်ရလို့တယ်အမတောင်ရလို့လားဝ
ဟိုအိမဲ ဟူလူပခါကောမတင်နာလူဆောနာကောမလူဟာ
เออ เออ
ဒီနိုင်
มาเนาะ
เออ
အဲ့လို မဖူကမထန်းနေနော်ဖီနော်
မဲလူ ရနူကောမီလူနော်
ရောက်မနီ ရော
မဲ မဲထောလူချိုင်
ห้องการน่ะเนาะ
မလေးကောမီယာ
พรุ่งนี้ก็น่าจะมาอีกอ่ะเดี๋ยวดิดิ
เลี้ยวนี่เมีย
เออဒီ နာမ လူမ ဆက်ဆက်လူ
มันก็จะโตเร็วมากนะคะเวลาเราทำอย่างนี้แล้วนี่สวยสวยสวย
到这里，你那摆嘞，这五年路的你也没路要的。
อ่าปะ อ่าเรามาดูก่อน หลังจากที่พักกินข้าวแล้วนะคะ ตอนกินข้าวน้องแป้งไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ โอ้โหไว ไม่ทำด้วยอภีลูกยิ่งอภีลูกยิ่งเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยอยู่ที่เมืองไหนกรุงเทพอ่ะ ปังเก้าอ่ะ
ใจ ปากกาก็อยู่เออ เฮ็ดจังไหนนะปากกาอยู่เนี่ยเฮ็ดจังไหนนะเออ
ซอกอ่ะ ซอกเนี่ย
เออเนี่ย
โหเฮ็ดซอกอ่ะ
เฮมอลู
ลูกยิ่งเนี่ยเฮ็ด เฮ็ดซอกอ่ะ
เออ เออเนี่ยเฮมอลู
ให้หมอว่าให้หมอว่า
โอโล
เนี่ยเฮเฮมอลูเนี่ย
อ๋อเฮ็ดจังไหนเนี่ยเนาะ
เนี่ยคณะ เออ
โอโลมีหลายก็
อยู่ปากกา ก็นึก
อ๋อ
เนี่ยโพยานามา มากาอยู่อยู่หูไข่ก็
หกไข่
เออ
หกไข่เนี่ยติดอะไรอ่ะ
ไข่ไข่
หูไข่เลยจี
ไข่
อ๋อหกไข่
จีห้ามยาลู
ติดอะไร
จีไฮจีไฮจีฮามายาลู มามาหัว
ยังแม่
ที่ไหน ห้ไข่
หูไข่หูไข่
ฮะ
แม่สาวหูไข่มาหัว
อ๋อเมษายห้วยไข่
มีสลอง
อืม
อ๋อตีนเกีย
เออ
ไม่ใช่
เนเซ็ตเกีย
จีฮามายาลูจีฮา
อ๋อเจียงไฮ้
จีฮามยาลูเออ
อ๋อ ไม่ถึงเจียงไฮ้
ห้วยไข่ห้วยไข่นี่กันไข่
อ๋อฮู้แล้วฮู้แล้วเตียนอ๋ออยู่ดินเตียน เนเซ็ตนี่กันไหนเนาะ
เออ เนี่ย ลูตาโซ โซนักนามโยเสนักคาเสนามโยเสเลหุไข่น่ะเมซาลูตาก็อานุโซอามิลู
อ๋ออ๋อโลตัส อ๋อ
เนี่ย จีฮามายาเนี่ยก็อานุมิมจ้า
อ๋อ เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอานุ เนี่ยมาเวบุเลย
อ๋อโลตัสแน่เนาะ
เออลูตาโซอามิลู
อภีกับโลตัสหลายปอกอ่ะ
โอ้ละปอกกาลูซาเลอยู่เนี่ย
อ๋อ
เลนึปานึปานึละซาลูงไทย
เอออภีก็การเนาะ
นึปานึ เออ
โดนนึงปากว่าเมืองอยู่
อีก็อยู่เออ แน่ตะโนมาอาลู
ตนม
เออกะไลก็อยู่ที่ไหลน่ะอยู่อโพเออ
ตำรวจเงียบ กันมา
วะ ละวะลู
กันมาพังเลยอะ
ตำรวจจับ
ตำรวจมาพานด้วย
ตะโนมาอาลู
กันมาอะไรกันมาพังแล้วล่ะตัว
ตำรวจมาเอา ตำรวจก็เย่กันนะเนาะ
ตะโนมาพาลู
ตำรวจพันกำมันกำ
เออ
ก็มาเนี่ยกำกำไทยเอ๋
กันมาอะไร
กำมันกำไทยอ่ะ
ตะโน ตะโนมาพาลู
เออตำรวจไงกำไทยน่ะ
เออ
มาพันกำมันน่ะ
เออ
สองเมียวน่ะกำสองเมียว
มาหูเนี่ยมาที่ไหนน่ะก็หูหูอีก็
ตำรวจนี่คือภาษาไทยนะคะมาพานนี่ภาษาพม่านะคะ
เออ
อ่ะพี่นะ
พังเลยตัวนะกันมาอากันมาอา
ตำรวจมาพานเนาะ
ปานึปานึเลนึปานึอาซาลู
เอาเหลือหนึ่งในปากหนึ่งแน่เนาะ
เออเสจะไหนน่ะ
คือแบบน่ารักมากน้องแป้งนะคะคุยกับคือแบบเขาพูดภาษาไทย
ก็อยู่ที่ไหน ก็ที่ไหนน่ะ ก็อยู่ อัพโพเออ
ตอนเขาไปอยู่ไทยอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบ เออเขาก็คุยกับน้องแป้งอยากจะคุยด้วยนะคะแต่ว่า ทั้งพูดภาษาไทยและภาษาพม่าและภาษาไทยใหญ่รวมกันเลยน่ารักมาก โอ้ยทำอีกประมาณวันสองวันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สองวันสองวันเอง น่ารักมาก แกล้งนะคะ แกล้ง
มาให้ก็
ปผลตกนี่เฮ็ดไงเนาะ
ในหรือนึกปันนึกปันนึกนะ
หัวเลยนี่ปูโซโลล่มก้าวเนาะตัวมีจีเล่หมายเลย
ဟုတ်တယ် အဲ့မိုးရွာ လို့လို့လို့ကောင်းလေဟုတ်တယ်မိုးမရွာတော့လို့လို့မကောင်း
อืม မိုးရွာဆိုသူကဟိုမြေကြီးနုနုနုလေးနဲ့လေနော်
ဟုတ်တယ်မိုးရွာတော့အဲ့ဒါမာပါလေ
ว่ามีคนมาอยู่อ่ะพี่
လို့လို့မကောင်း
อืม
มา
ตำนวนมาพันบุ ตำนวจไม่ตำนวจนี่ภาษาไทย
တော် မဖုံးကြ မှာတော်မအော်လေ
ตำนวจมาพัน
ตำรวจไม่จับนะคำจ้าเนาะตำรวจ
တော်မအော်တော်မပဲတော့အော်မလာဖွာတယ်လေနော်
<laughs> อ่ะพี่
ผีในผู้กำสองเมียวอ่ะ
อืม
สามเมียวกันเด้อกำมาน เออกำไทยเออกำอาขา กำไตสี่เมียวกันเลย
ခါ ပမာထိုင်三秒
สามเมียว
เออเนาะสามเมียว
嗯，သုံးမျိုးပြောနေ
他个呼一一个，
พูดได้อ่ะพี่
มามามา呼哪路？
ผู้ตำรวจแกเนาะ
太太卡一只一只只开哦，
อะยัง
皮盖开，啊那个个爸爸开路，开路开那，
ใครอ่ะ
那开啊皮开那楼那呢？啊罗一里一里，可可卡可可卡哇这呢？
พี่หลี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาหมอรู้กันไทยกับหมอรู้
เออหมอเนี่ยหมออีอีเนี่ย
ขอบคุณค่ะนะหมอเนาะ
那个鱼挖这呢呐，
อ่า
把哈西说把挖这呢呢开，那啥啥卡呼噜，嗯，
อืม
伊那接读接读开路。
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ซีรีส์ของน้องแป้งเชียงตุงนะคะเออคือแบบอะไรอะตอนเช้าเนาะก็ฝนตกนะคะ แล้วก็คือแบบทำให้คิดว่าเออคนที่เขาจะมาช่วยทำงานเนี่ยเขาไม่มาแล้วแต่สุดท้ายเราก็รู้ว่าเขามาทำงาน เราก็เลยต้องทำกับข้าวมานะคะ พอมาถึงก็เออเป็นช่วงเที่ยงนะคะ เขาก็ทำเสร็จเยอะไปเยอะไปพอสมควรเลยนะคะ ซีรีส์ของวันนี้ก็ ขับยามาฮ่าแบบมีคลัตช์ครั้งแรกของคุณนายของเราเลยนะคะ ก็ฮามากเลยนะคะ คือแบบตลกมากอ่ะ ก็แอบกลัวอยู่นิดๆนะคะ คือแบบมามาติดๆอ่ะรถก็นะ ก็เออยังไงอ่ะเวลาเรามาไล่มาสวนมานาอย่างเงี้ย เราก็จะเอารถแบบแบบนี้มาตลอดเลยนะคะ หากใครชอบคลิปของสนุกสนาน และก็ซีรีส์ของน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะ ก็คือแบบยังไงอ่ะเออคนที่มาช่วยเขาก็น่ารักมากเลยนะคะ คุยกันแบบเออเป็นภาษาอาคาผสมไทยใหญ่ผสมพม่าผสมภาษาไทยอีกต่างหากนะคะ ก็อาจจะไม่เข้าใจบ้างนะคะ ดูเป็นความบันเทิงแบบเออสนุกสนุกดีกว่านะคะ ก็ถ้ายังไงแล้วน้องแป้งจะแปลให้เนาะเออก็วันนี้ก็ได้มาสวนถั่วทำสวนถั่วนะคะ แดดไม่ออกเลยน้องแป้งนั่งแบบตรงแบบขั้นนาเนี้ยสบายมากเลยอะเดี๋ยวคือแบบอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะกลับแล้วอะ คือเวลามานาทีหนึ่งก็ฟังเสียงระฆัง กิ่งจากควายปะที่เขาแบบเออใส่ไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เสียงลมธรรมชาติเสียงน้ำที่ไหลผ่านแล้วก็ลมแบบเออลมพัดมาอย่างเงี้ยโอ้มันแบบ ฟินมากเลยนะคะถ้าแบบมีบ้านเล็กๆอยู่ว่าแบบ ท่ามกลางแบบทุ่งนาอย่างเงี้ยมันจะแบบได้ฟินมากเลยนะคะคือแบบสำหรับที่โคกหนองนาเนี่ยเรายังไม่ได้ไปทำเลยเนาะก็ยังไงแล้วจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ อะ
โน่ขี่ลงอะไรนี่ ปัด
อะไรวะ สกี้สีลงๆกับทางอะ
ปัด ฮะ
กี้สีลง ก็หมอคิว ขี้ไหนกะ
ก็มันขี่ด้วยโน่ด้วยนี่
โอ้อะไรวะลูก มาระวังเนิน ว้า
โอ้
อุ้ยเสียว ขี่ลงกับก็ยาวนะ
อืมเลย
แต่ว่าโนกกับก็ เฮ้ยผีมีแล้วโอ้ ไปแล้วกลับบ้านกันเนอะเดี๋ยวทำธุระต่อกันนะคะแล้วเจอกัน อี พี ใหม่นะครับสวัสดีค่ะสำหรับซีรีส์ของน้องแป้งก็สำหรับวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้เด้อแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย มันฝนจะตกก็ไม่ตกนะ อากาศโอเค บ๊ายบาย